กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า ยายวีแนะนำผักทูเมียพี่น้อง ภาษาเยอรมันเดี๋ยวจะไปขึ้นชื่อหัวข้อให้จ้า กินได้พี่น้อง มันเกิดอยู่ในสวนอยู่นะ แต่มาซื้อของฉันเห็นจ้าพี่น้อง ซื้อของอยู่โรสมัน ฉันเห็นจ้านี่ แต่ว่าบ่เห็นอยู่ในป่านะพี่น้อง แต่ว่าถ้าช่วงตีนเขาน่ะจะเห็นอยู่จ้านี่ มันเกิดอยู่หม่องทางย่างพี่น้อง ฉันมาแนะนำจ้า รสชาติมันสิคล้ายๆผักกระถินบ้านเฮาพี่น้อง ทูเมียพี่น้อง เดี๋ยวเด้อสิพี่น้องเบิ่ง นี่จ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึงแต่ว่าฉันบ่ได้เก็บอันไอ้เก็บกินอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อฉันบ่ได้เก็บไปกินอยู่นี่จ้าฉันถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ใบลักษณะมันจ้า ลักษณะมัน ก็เอิ้นทูเมียพี่น้องแซ่บพี่น้อง เยอรมันก็บ่มุมสลัดจ้า เพิ่นเอาไปเด็ดใส่สลัดพี่น้องนี่ ฉันว่าแซ่บจ้าพี่น้องคล้ายๆผักกระถินจ้า นี่แม่นเบิดเลยจ้าน้ำหมู่นี่ มันแตกหน่อขยายพันธุ์ด้วยไอ้อันไอ้เมล็ดจ้าพี่น้อง มันมีเมล็ดจ้าพี่น้องเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นทางอิตาลีเพิ่นเก็บกินอยู่จ้านี่น้องคนหนึ่ง จ้าพี่น้อง พี่แม่นเบิดพี่น้อง เห็นบ่ต้นใหญ่มันจ้ามันจะคล้ายๆอัน ผักกระถินบ้านเฮาเลยพี่น้องนี่ ลักษณะเป็นสิพี่น้องกินได้จ้าพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องจ้า ฉันบ่ได้มาเก็บพี่น้องบ่ได้มาเก็บหม่องนี้ได้พายเบิ่งอีกหม่องหนึงจ้า เกิดเต็มเลยพี่น้องเพีย เต็มหมดจ้าพี่น้องอุ้ยเต็มคักเต็มแน่พุ่นน่ะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่ เกิดเต็มเลยจ้า แต่บ่เป็นตะกินพี่น้องอยู่นี่ หมาสิมาเหี่ยวใส่จ้าเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งจ้าเกิดเต็มอยู่พี่น้อง เอ้ยพี่น่ะเห็นบ่มันเกิดพี่น้องแม่นเบิดเลยจ้าพี่ ถ้ามันเกิดอยู่ในอันอัน อิหยังก็ไอ้เพิ่นเอิ้นพี่น้องไอ้ ตีนเขาจั่งซี้พี่น้องที่เก็บกินอยู่จ้าแต่ว่ามันบ่เป็นตากินพี่น้องเห็นบ่ สิมีหนูมีหยังมาอันนั้นพี่น้องเกิดเต็มเลยพี่น้องเพีย ทูเมียพี่น้องเห็นบ่จ้านี่ แม่นหมดเลยจ้า เกิด เขาเจ้าปล่อยหมูปล่อยหมามา ขับถ่ายพี่น้องไปแม่นเบิดจ้าพี่น้องกินได้พี่น้องผักอันนี้แซ่บจ้า ผุนแม่นเบิดเกิดอยู่ในหัวพุ่นผุนพี่น้องข้างในพุ่น พี่ เม็ดมันน่ะเนาะพี่น้องเนาะเม็ดมันจ้า พี่แห้งหลายพี่น้องพี่ พี่แม่นเบิดเลยจ้าผักทูเมีย ลักษณะใบพี่น้องเห็นบ่ รสชาติของหวานคล้ายๆผักกระถินบ้านเฮาพี่น้องวิตามินเอวิตามินซีหลายจ้านี่ แม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะจ้าแนะนำอีกคือนึงเดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อพี่น้องเบิ่งเด้อ บ่ได้มาเก็บจ้าพี่น้อง หุ่นเกิดอยู่ในหัวเพิ่นพี่น้อง หัวหม้องนี่จ้า ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเต็มเลยพี่น้องพุ่น เอาจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเลยอุ้ยแม่นเบิดเลยจ้าพี่น้องเอ้ยพี่ เบิ่งเลยจ้าแม่นหมดเลยพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้าพี่น้อยๆแน่ๆ กำลังเกิดจ้าพี่น้องผักนางอ่างหยากำลังเกิดหลายจ้าพี่ แม่นหมดจ้าพี่น้อง เต็มเลย พี่ แม่นหมดจ้า